อยากเรียนถามท่านอาจารย์ว่า คนที่ใช้ชีวิตส่วนใหญ่ ไม่ได้อยู่ในศีลในธรรม มีความเห็นแก่ตัว มีความยึดมั่น ในตัวกูของกู ต่อมาในบั้นปลายของชีวิต ของบุคคลผู้นั้น ได้ปฏิบัติตนใหม่คือไม่มีความยึดมั่น ในตัวกูของกู ปฏิบัติตนเสมือนตายเสียก่อนตาย อยากทราบว่าบุคคลผู้นั้นอาจถึงนิพพานได้หรือไม่
คือเราต้องถือว่า ทุกคนทีแรกมันก็ปฏิบัติไม่ถูกหรือไม่ได้ปฏิบัติ ด้วยเจตนาอะไร และต่อมาก็ค่อยรู้ เรื่องเกี่ยวกับความทุกข์เกี่ยวกับชีวิต เพิ่มขึ้น ก็เลยตั้งใจ ปฏิบัติ มันก็ปฏิบัติเพื่อ ตรงกันข้าม จากที่แล้วมา ที่แล้วมาก็พบว่าความทุกข์เกิดมาจากความยึดมั่นถือมั่น โดยตรง มันจึงปฏิบัติไปในทางที่จะคิดจะพูดจะทำอะไรโดยไม่ให้ ทำด้วยความยึดมั่นถือมั่น ให้ทำด้วยสติปัญญา นี่เรียกว่าป้องกันหรือ บรรเทา ความยึดมั่นถือมั่น ในระหว่างที่ยังต้องทำลายความยึดมั่นถือมั่นอยู่อย่างนี้ เขาไม่เรียกว่าหมดความยึดมั่นถือมั่น ไอ้หมดความยึดมั่นถือมั่นนั่นก็คือเป็นพระอรหันต์เป็นผู้บรรลุนิพพานไปโดยตรง ถ้าพูดว่าหมดความยึดมั่นถือมั่นนี่ต้องหมายความว่าเป็นพระอรหันต์หรือบรรลุนิพพานไปแล้วโดยตรง ไม่ต้องตายมีชีวิตอยู่นี่ ถ้าว่ากำลังบรรเทาหรือควบคุมหรือตัดทอนความยึดมั่นถือมั่นนี่คือผู้กำลังปฏิบัติ ที่คำว่าตายเสียก่อนตายนี่เป็นคำ ผูกขึ้นมา สำหรับให้มันจดจำง่ายๆถ้ากำลังปฏิบัติอยู่ก็คือกำลังปฏิบัติเหมือนกับว่าเราเป็นคนตายแล้ว นี่ปฏิบัติอยู่นะ ยังตายเสียก่อนตายไม่ได้ตามที่ต้องการแต่กำลังพยายามอยู่ พยายามยึดหลักอันนี้ นี่คือผู้ปฏิบัติ เพื่อมีความทุกข์น้อยเพื่อบรรเทาความยึดมั่นถือมั่นเพื่อมีสติสัมปชัญญะโดยสมบูรณ์อยู่เสมอ ที่ถ้าเขาปฏิบัติได้จริงปฏิบัติได้ถึงที่สุดคือเป็นผู้ที่ตายก่อนตายแล้วจริงๆนั่นก็คือหมดความยึดมั่นถือมั่นแล้วเป็นพระอรหันต์หรือบรรลุนิพพานแล้ว เป็นเรื่องเดียวกัน คำถามนี้ปัญหานี้เกิดขึ้นเพราะว่ามันเอาไปไขว้กันหรือไปปนกันเข้า นี่ต้องแยกกันตรงนี้ว่าไอ้ที่ว่า ปฏิบัติในลักษณะตายเสียก่อนตายนี่ถ้ากำลังปฏิบัติอยู่ยังปฏิบัติ ไม่ชนะนี่ก็เรียกว่าเป็นคน ที่ยังไม่เป็นพระอรหันต์ยังไม่บรรลุนิพพาน ถ้า ทำไปทำไปจนปฏิบัติได้จริงได้เด็ดขาดลงไปก็เรียกว่า หมดความยึดมั่นถือมั่น ต้องเป็นพระอรหันต์แล้วก็บรรลุนิพพาน ในชีวิตนี้ เรื่องมันมีอย่างนี้ พอแยกออกกันเป็นสองประเภทมันก็หมดปัญหาไป